เงินซื้อเวลาได้จริงไหม คำถามนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยิน และหลายคนก็ตอบในใจไปแล้วว่า ได้สิ ถ้ามีเงินมากพอ ทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้ผมไม่ได้อยากให้คุณตอบแบบเร็วๆ ผมอยากให้คุณลองหยุดคิด แล้วมองชีวิตตัวเองจริง ๆ คุณเคยเห็นไหม คนที่หาเงินได้เยอะ แต่ไม่มีเวลาแม้แต่จะนั่งกินข้าวดีๆ เคยเห็นไหม คนที่รายได้สูง แต่เครียดกว่าเดิม ยุ่งกว่าเดิม และดูเหมือนชีวิตถูกบีบแน่นขึ้นทุกวัน ถ้าเงินซื้อเวลาได้จริง ทำไมคนพวกนี้ถึงยังไม่มีเวลา หรือจริงๆ แล้ว เงินไม่ได้ซื้อเวลา แต่มันซื้อภาระเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บ้านใหญ่ขึ้น รถดีขึ้น ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น มาตรฐานชีวิตสูงขึ้น สุดท้ายคุณหยุดทำงานไม่ได้ ไม่กล้าพัก ไม่กล้าล้ม เพราะถ้าหยุดเมื่อไหร่ ทุกอย่างพังทันที นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว นี่คือชีวิตของคนทำงานจำนวนมาก รวมถึงผม และอาจรวมถึงคุณด้วย วันนี้ผมไม่ได้จะมาบอกว่าเงินไม่สำคัญ ผมไม่ใช่พวกโลกสวย ไม่ใช่พวกพูดว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่าง แล้วใช้ชีวิตบนเงินคนอื่น ผมเชื่อว่าเงินสำคัญ เงินจำเป็น และเงินช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นจริง แต่คำถามคือมันช่วยง่ายขึ้น หรือช่วยหนักขึ้นกันแน่ เพราะถ้าคุณหาเงินได้มากขึ้น แต่ชีวิตคุณไม่มีเวลา ไม่มีพลัง ไม่มีความสุข ไม่มีอิสระ แบบนั้นคุณรวยขึ้นจริง หรือแค่แพงขึ้น หลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตไล่ตามเงิน โดยเชื่อว่า เดี๋ยวพอมีเงินทุกอย่างจะดีเอง แต่ไม่เคยมีใครบอกคุณว่า ถ้าวิธีคิดยังเหมือนเดิม ต่อให้เงินเพิ่ม ชีวิตก็อาจไม่ดีขึ้นเลย วันนี้ผมอยากชวนคุณคุยแบบผู้ชายคุยกันตรงๆ ไม่ขายฝัน ไม่เล่าเรื่องสวยงาม แต่พูดจากชีวิตจริง เงินซื้อเวลาได้ไหม ได้หรือไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับอะไร แล้วถ้าวันนี้คุณยังไม่รวย คุณควรคิดเรื่องนี้ตอนไหน ผมจะไม่สอนคุณรวยเร็ว ไม่สัญญาว่าคลิปนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณทันที แต่ผมมั่นใจว่าถ้าคุณฟังจนจบ คุณจะมองเงินและเวลาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะบางคนไม่ได้จนเพราะไม่มีเงิน แต่จนเพราะใช้เงินผิด และบางคนไม่ได้ไม่มีเวลา แต่เอาเวลาไปแลกของที่ไม่ควรแลก ถ้าคุณเคยรู้สึกว่ายิ่งทำงาน ยิ่งเหนื่อย ยิ่งหาเงิน ยิ่งไม่มีชีวิต คลิปนี้อาจไม่ได้ให้คำตอบทั้งหมด แต่จะช่วยให้คุณถามคำถามกับตัวเองได้ตรงขึ้น เงินซื้อเวลาได้จริงไหม คำตอบวันนี้อาจไม่สวย แต่ผมรับรองว่ามันจริง ถ้าคุณพร้อม เราไปคุยกันต่อครับ
ก่อนตอบคำถาม เราต้องนิยามเวลาให้ตรงกันก่อน ก่อนที่เราจะตอบคำถามว่าเงินซื้อเวลาได้จริงไหม ผมอยากให้เราหยุดทุกอย่างไว้ตรงนี้ก่อน แล้วคุยกันให้ชัดเรื่องหนึ่ง คำว่าเวลาที่เรากำลังพูดถึงกันนี่ มันคืออะไรกันแน่ เพราะปัญหาใหญ่ของคนส่วนมาก ไม่ใช่ไม่มีเงิน แต่คือเข้าใจคำว่าเวลาไม่ตรงกัน บางคนพอได้ยินคำว่าเวลา จะนึกถึงคำว่าว่าง ว่างจากงาน ว่างจากความรับผิดชอบ ว่างแบบไม่ต้องทำอะไร แต่ผมอยากบอกตรงๆ เวลาว่างไม่ใช่เวลาที่มีค่าเสมอไป คุณอาจว่างเพราะตกงาน คุณอาจว่างเพราะไม่มีใครจ้าง คุณอาจว่างเพราะชีวิตมันไปต่อไม่ได้ แบบนั้นมันไม่ใช่เวลา มันคือภาวะจำยอม เพราะฉะนั้นถ้าเรายังนิยามเวลาแค่ว่าไม่ต้องทำงาน เราจะเข้าใจเรื่องนี้ผิดตั้งแต่ต้น ในชีวิตจริง เวลาที่มีค่าที่สุดไม่ใช่เวลาว่าง แต่คือเวลาที่คุณเลือกเองได้ ลองนึกภาพดูนะ คุณตื่นเช้ามา ไม่มีใครบังคับว่าวันนี้คุณต้องทำอะไร คุณเลือกได้ว่าจะทำงาน พัก เรียนรู้ หรือแม้แต่ไม่ทำอะไร แค่นี้ชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้ขาดเงิน แต่ขาดสิทธิ์ในการเลือก ตารางชีวิตคุณถูกกำหนดโดยเจ้านาย ลูกค้า หนี้ ค่าใช้จ่าย และความคาดหวังของคนอื่น คุณไม่ได้เลือก คุณแค่ทำตาม แล้วเราก็เรียกสิ่งนั้นว่าชีวิตจริง แต่ความจริงคือ มันคือชีวิตที่ถูกยืมมาใช้ ลองถามตัวเองดู ในหนึ่งวัน เวลาที่คุณใช้ไปทั้งหมด มีกี่ชั่วโมงที่คุณเลือกเองจริง ๆ ไม่ใช่ชั่วโมงที่ต้องทำ ไม่ใช่ชั่วโมงที่หนีไม่ได้ แต่เป็นชั่วโมงที่ถ้าวันนี้ไม่ทำก็ไม่มีใครว่าอะไรคุณ ถ้าคำตอบมันน้อยมาก หรือแทบไม่มีเลย นั่นแหละ คุณกำลังเข้าใจคำว่าไม่มีเวลาได้ตรงกับความจริงแล้ว คนจำนวนมากบอกว่าตัวเองไม่มีเวลา แต่ความจริงคือเขาไม่มีอำนาจเหนือเวลา เขาไม่ได้เป็นเจ้าของมัน เขาแค่ถูกเวลาลากไปเรื่อยๆ เพราะงั้นก่อนจะพูดถึงเงิน เราต้องยอมรับความจริงข้อนี้ก่อน เวลาไม่ใช่จำนวนชั่วโมง แต่คือระดับการควบคุมชีวิต ถ้าคุณทำงานวันละ 8 ชั่วโมง แต่เลือกได้เอง คุณอาจมีอิสระมากกว่าคนที่ทำงานวันละ 4 ชั่วโมง แต่ถูกบังคับทุกนาที นี่คือสิ่งที่สังคมไม่ค่อยพูด เราโตมากับความเชื่อว่าถ้าอยากมีชีวิตที่ดี ต้องขยัน ต้องอดทน ต้องทำงานหนัก ซึ่งมันไม่ผิด แต่ไม่มีใครบอกคุณต่อว่า ถ้าคุณไม่คิดเรื่องเวลาให้ดี ความขยันนั้นจะกลายเป็นกรง คุณจะเก่งขึ้นแต่หลุดออกมาไม่ได้ คุณจะหาเงินได้แต่หยุดหาไม่ได้ และวันหนึ่ง คุณจะมานั่งถามตัวเองว่า ชีวิตที่สร้างมาทั้งหมด มันของใครกันแน่ ผมเคยเจอคนจำนวนมาก รายได้ดี ตำแหน่งสูง แต่เวลาส่วนตัวแทบไม่มี นัดลูกก็เลื่อน นัดพ่อแม่ก็เลื่อน สุขภาพก็ผัดไปก่อน แล้วเขาก็บอกว่าอดทนอีกนิด เดี๋ยวดีเอง แต่คำว่าเดี๋ยวของคนพวกนี้ไม่เคยมาถึง เพราะเขาไม่เคยหยุดมานิยามคำว่าเวลาใหม่ เขาเอาเวลาไปผูกกับเงิน ไปผูกกับตำแหน่ง ไปผูกกับภาพลักษณ์ สุดท้ายเวลาไม่ได้เป็นของเขา เขาเป็นของเวลา ผมไม่ได้บอกให้คุณลาออก ไม่ได้บอกให้คุณเลิกทำงาน ไม่ได้บอกให้คุณหนีความรับผิดชอบ แต่ผมอยากให้คุณเข้าใจว่า ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าเวลาแบบไหนคือเวลาที่คุณต้องการ ต่อให้มีเงินเพิ่ม คุณก็อาจไม่รู้จะเอามันไปทำอะไร เพราะเงินถ้าไม่มีทิศทาง มันไม่ได้ปลดปล่อย มันแค่ขยายชีวิตเดิม ถ้าชีวิตเดิมคุณยุ่ง เงินจะทำให้คุณยุ่งขึ้น ถ้าชีวิตเดิมคุณเครียด เงินจะทำให้คุณเครียดขึ้น แต่ถ้าคุณเข้าใจเวลา เข้าใจว่าคุณต้องการชีวิตแบบไหน ต้องการควบคุมอะไร เงินจะกลายเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้านาย และนี่คือเหตุผลที่เราต้องเริ่มจากการนิยามเวลาก่อนจะคุยเรื่องเงิน เพราะถ้าคุณยังคิดว่า เวลาเท่ากับการไม่ทำงาน คุณจะใช้เงินผิดตั้งแต่บาทแรก แต่ถ้าคุณเริ่มเข้าใจว่า เวลาเท่ากับสิทธิ์ในการเลือกชีวิตคำถามต่อไป เรื่องเงินจะเริ่มมีความหมาย และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของอิสรภาพ ไม่ใช่ในวันที่คุณรวย แต่ในวันที่คุณเข้าใจเวลาอย่างแท้จริง
ความจริงข้อแรก เงินไม่ซื้อเวลาโดยอัตโนมัติ หลังจากที่เราเข้าใจคำว่าเวลาตรงกันแล้ว ต่อไปคือความจริงข้อแรกที่หลายคนไม่อยากยอมรับ เงินไม่เคยซื้อเวลาให้ใครแบบอัตโนมัติ ไม่มีใครแค่หาเงินได้มากขึ้นแล้วชีวิตจะว่างขึ้นเอง ความจริงคือสำหรับคนส่วนใหญ่ ยิ่งหาเงินได้มาก เวลายิ่งหายไป เพราะเงินไม่ได้เข้ามาอย่างโดดๆ มันมาพร้อมกับความรับผิดชอบ คุณเริ่มจากงานเล็กๆ รายได้นิดหน่อย ชีวิตอาจเหนื่อย แต่ยังพอหายใจได้ พอคุณเก่งขึ้น มีคนต้องการมากขึ้น รายได้เพิ่มขึ้น สิ่งที่เพิ่มขึ้นพร้อม ๆ กันคือความคาดหวัง ลูกค้ามากขึ้น งานมากขึ้น ปัญหามากขึ้น การตัดสินใจมากขึ้น เวลาที่เคยเป็นของคุณค่อยๆ ถูกแบ่งจนแทบไม่เหลือ และคุณจะเริ่มพูดกับตัวเองว่า ช่วงนี้ยุ่ง เดี๋ยวค่อยพัก แต่เดี๋ยวนั้นไม่เคยมาถึง เพราะทุกครั้งที่คุณคิดจะพัก ค่าใช้จ่ายจะเตือนคุณก่อน บ้านที่ใหญ่ขึ้น รถที่ผ่อนอยู่ ภาระที่เพิ่มขึ้น ไลฟ์สไตล์ที่คุณเคยชิน ทั้งหมดนี้ไม่ได้มาพร้อมกับเวลา แต่มาพร้อมกับโซ่ โซ่ที่มองไม่เห็นแต่ดึงชีวิตคุณไว้ตลอดเวลา หลายคนเรียกสิ่งนี้ว่าความก้าวหน้า แต่ถ้ามองดีๆ มันคือการอัปเกรดกรง กรงใหญ่ขึ้น สวยขึ้น แพงขึ้น แต่ก็ยังเป็นกรง คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าปัญหาชีวิตคือเงินไม่พอ แต่พอเงินพอปัญหาไม่ได้หายไป มันแค่เปลี่ยนรูปแบบ จากไม่มีเงินกลายเป็นไม่มีเวลา และปัญหานี้แก้ยากกว่าเดิม เพราะมันซ่อนอยู่ใต้คำว่าความสำเร็จ คุณบ่นไม่ได้ เพราะคนอื่นจะบอกว่าก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ คุณเหนื่อยไม่ได้ เพราะคุณเลือกมันเอง คุณเลยต้องฝืนใช้ชีวิตที่ไม่สมดุล โดยหลอกตัวเองว่านี่คือช่วงหนึ่งของชีวิต แต่ช่วงหนึ่งที่กินเวลาหลายสิบปี นี่แหละคือเหตุผลที่ผมบอกว่าเงินไม่ซื้อเวลาถ้าคุณไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เงินจะขยายชีวิตเดิมไม่ว่าจะดีหรือแย่ ถ้าคุณเคยใช้เวลาแลกเงิน เงินที่มากขึ้นจะยิ่งดึงเวลาคุณไป เพราะคุณผูกตัวตนเข้ากับการทำงาน คุณไม่ได้แค่ทำงานเพื่อเงิน คุณกลายเป็นงานนั้น หยุดทำเหมือนหยุดหายใจ และตรงนี้แหละคือกับดักใหญ่ที่สุด คนจำนวนมากไม่ได้กลัวจน แต่กลัวว่าง กลัวไม่มีบทบาท กลัวไม่มีคุณค่า กลัวไม่ถูกต้องการ เงินที่มากขึ้นเลยไม่ได้เอาไว้ซื้อเวลา แต่เอาไว้ซื้อความรู้สึกว่าตัวเองยังสำคัญ และนี่คือความจริงที่เจ็บแต่ต้องพูด ถ้าคุณยังวัดคุณค่าตัวเองจากความยุ่ง จากจำนวนงาน จากรายได้ เงินจะไม่มีวันปล่อยคุณเป็นอิสระ มันจะผูกคุณแน่นขึ้นอย่างแนบเนียน คุณจะเริ่มใช้เงินเพื่อชดเชยเวลา ไม่มีเวลาก็ซื้อของ ไม่มีเวลาก็เที่ยวแพงๆ ไม่มีเวลาก็ปลอบใจตัวเองด้วยรางวัล แต่สิ่งที่หายไปไม่เคยถูกซื้อกลับมา เพราะเวลาไม่ใช่ของที่ขายเป็นชิ้น มันคือชีวิตที่ไหลไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้พูดสิ่งนี้เพื่อทำให้คุณกลัวเงิน แต่เพื่อให้คุณเห็นว่าถ้าคุณไม่ระวัง เงินจะไม่ได้เป็นเครื่องมือ แต่มันจะกลายเป็นนาย และนายที่ฉลาดที่สุดคือคนที่ทำให้คุณคิดว่าคุณเลือกมันเอง เพราะงั้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่ายิ่งทำงานยิ่งไม่มีเวลา อย่าเพิ่งโทษตัวเองว่าขยันไม่พอ เก่งไม่พอ บางทีคุณแค่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ไม่เคยถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณมีเวลา และนี่คือความจริงข้อแรกที่ต้องยอมรับให้ได้ เงินไม่ซื้อเวลาโดยอัตโนมัติ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนวิธีคิด มันจะซื้ออย่างอื่นแทน ซื้อภาระ ซื้อความกลัว ซื้อชีวิตที่แพงขึ้น แต่ไม่เคยซื้ออิสระ และเมื่อคุณเห็นความจริงข้อนี้แล้วคำถามต่อไปจะสำคัญมาก ถ้าเงินไม่ซื้อเวลาเอง แล้วเราจะใช้เงินยังไงให้มันทำงานแทนเรา ตรงนั้นแหละ คือจุดที่เรื่องนี้เริ่มมีความหวังขึ้นจริง ๆ เงินซื้อเวลาได้เฉพาะบางแบบและมีเงื่อนไข ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณอาจเริ่มรู้สึกสองอย่าง อย่างแรกคือ เงินไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่มันก็ไม่ใช่พระเอก อย่างที่สองคือ ถ้าเงินไม่ซื้อเวลาโดยอัตโนมัติ แปลว่ามันต้องมีบางทางที่เงินทำได้ และใช่ครับ ความจริงคือ เงินซื้อเวลาได้ แต่ไม่ใช่ทุกแบบและไม่ใช่สำหรับทุกคน เงินจะซื้อเวลาให้คุณได้ก็ต่อเมื่อ คุณใช้มันถูกจุดและยอมรับเงื่อนไขบางอย่าง เงื่อนไขแรกที่ต้องพูดกันตรงๆ คือ คุณต้องยอมไม่ทำเองทุกอย่าง คนจำนวนมากอยากมีเวลา แต่ไม่ยอมปล่อยงาน ไม่ใช่เพราะไม่มีคนทำแต่เพราะไม่กล้า กลัวงานออกมาไม่ดี กลัวคนอื่นไม่เข้าใจ กลัวเสียการควบคุม สุดท้ายคุณเลือกทำเองเพราะมันสบายใจ แต่ความสบายใจนั้นแลกมาด้วยเวลา เงินจะซื้อเวลาให้คุณไม่ได้เลย ถ้าคุณยังเชื่อว่าทุกอย่างต้องผ่านมือคุณ คุณอาจเก่ง คุณอาจขยัน คุณอาจรับผิดชอบ แต่ถ้าคุณไม่ยอมปล่อย คุณก็จะเป็นคอขวดของชีวิตตัวเอง นี่คือเหตุผลที่บางคนมีเงินมากแต่ยังยุ่งตลอด ไม่ใช่เพราะเงินไม่พอ แต่เพราะเขาไม่ยอมเปลี่ยนบทบาท จากคนทำเป็นคนออกแบบ เงินจะเริ่มซื้อเวลา ก็ต่อเมื่อคุณใช้มันไปกับงานที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคุณทำ ผมไม่ได้พูดถึงงานที่คุณทำไม่ได้นะครับ แต่พูดถึงงานที่ใครก็ทำได้ งานที่ใช้แรง ใช้เวลา แต่ไม่ใช้การตัดสินใจระดับสูง ถ้าคุณยังเอาเวลาทองไปใช้กับงานแบบนั้น เงินที่คุณมีจะไม่ทำงานให้คุณเลย มันแค่พักอยู่ในบัญชี ขณะที่คุณหมดแรง เงื่อนไขต่อมาคือ คุณต้องยอมรับว่าการซื้อเวลาไม่ใช่เรื่องถูก หลายคนอยากประหยัด อยากคุ้ม อยากได้ของถูก แต่ของถูกมักแลกมาด้วยเวลา คุณจ้างถูกแล้วต้องตาม ต้องแก้ ต้องควบคุม สุดท้าย คุณไม่ได้ซื้อเวลา คุณซื้อภาระ การซื้อเวลาที่แท้จริงคือ การยอมจ่ายเพื่อให้คุณหลุดออกมา ไม่ใช่แค่จ้าง แต่จ้างแล้วคุณไม่ต้องอยู่ตรงนั้น ตรงนี้แหละครับ ที่คนส่วนใหญ่ไปไม่ถึง เพราะมันกระทบกับความเชื่อเก่าๆ ความเชื่อว่าต้องทำเองถึงจะดี ต้องเหนื่อยถึงจะคุ้ม ต้องเห็นกับตาถึงจะสบายใจ แต่ถ้าคุณยังคิดแบบนี้ เงินจะไม่มีวันแปลงเป็นเวลา อีกเงื่อนไขหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง คือ คุณต้องรู้ว่าเวลาแบบไหนที่คุณต้องการ เพราะเงินซื้อเวลาได้หลายแบบ เวลาพัก เวลาคิด เวลาครอบครัว เวลาสุขภาพ เวลาว่างเปล่า ถ้าคุณไม่ชัด เงินที่ได้มาจะถูกใช้มั่ว บางคนมีเวลาแต่ไม่รู้จะทำอะไร สุดท้ายกลับไปทำงานเหมือนเดิม เพราะงานคือที่เดียวที่เขารู้สึกมีคุณค่า เงินไม่สามารถซื้อความหมายของเวลาให้ใครได้ มันแค่เปิดช่องให้คุณเลือก และตรงนี้แหละครับ คือความจริงที่โหด เงินซื้อโอกาส แต่ไม่ซื้อวุฒิภาวะ ถ้าคุณยังไม่พร้อม คุณจะใช้โอกาสนั้นผิด คุณอาจหยุดงาน แต่ใจยังไม่หยุด คุณอาจมีเวลา แต่ยังรู้สึกว่างเปล่า เพราะคุณไม่เคยฝึกอยู่กับตัวเอง เงื่อนไขสุดท้ายที่สำคัญมากคือ คุณต้องยอมแลกบางอย่าง ไม่มีใครซื้อเวลาโดยไม่เสียอะไรเลย คุณอาจจะต้องเสียความรู้สึกควบคุม ความภูมิใจบางอย่าง ภาพลักษณ์บางแบบ คุณอาจจะต้องยอมให้คนอื่นทำในแบบที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าคุณไม่ยอมแลก คุณก็จะไม่มีวันได้เวลาเพิ่ม เงินจะซื้อเวลาให้คุณเมื่อ คุณใช้มันเพื่อลดการพึ่งพาตัวคุณเอง ฟังดูขัดแย้งแต่มันคือความจริงครับ ยิ่งคุณจำเป็นน้อย คุณยิ่งอิสระมาก และเมื่อคุณเริ่มเข้าใจตรงนี้ คุณจะเห็นว่าเงินไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณทันที แต่มันค่อยๆ เปลี่ยนบทบาทของคุณ จากคนที่ต้องอยู่ทุกที่ เป็นคนที่เลือกได้ว่าจะอยู่ตรงไหน จากคนที่ต้องทำทุกอย่าง เป็นคนที่ตัดสินใจเฉพาะเรื่องสำคัญ นี่แหละครับ คือจุดที่เงินเริ่มซื้อเวลาได้จริง ไม่ใช่ด้วยจำนวนเงิน แต่ด้วยวิธีใช้ และถ้าคุณยังฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณจำประโยคหนึ่งไว้ เงินไม่เคยซื้อเวลาให้คนที่ไม่ยอมปล่อย แต่มันจะซื้ออิสระให้คนที่กล้าปล่อยอย่างมีสติ
วิธีคิดใหม่ เงินไม่ใช่เอาไว้ซื้อของ แต่เอาไว้ซื้อภาระออกจากชีวิต ถ้ามาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณลืมวิธีใช้เงินแบบเดิมไปก่อน ไม่ต้องลืมทั้งหมด แค่พักมันไว้ข้างๆ เพราะถ้าเรายังใช้เงิน เพื่อซื้อของ เพื่ออัปเกรดชีวิต เพื่อทำให้ดูดีขึ้น เงินจะไม่มีวันซื้อเวลาให้คุณได้จริง สิ่งที่ผมอยากชวนคุณคิดใหม่ ไม่ใช่ว่าจะหาเงินเพิ่มยังไง แต่คือเมื่อมีเงินแล้ว เราควรใช้มันทำให้ชีวิตเบาลงยังไง เพราะความจริงคือ คนส่วนใหญ่ไม่ได้เหนื่อยเพราะจน แต่เหนื่อยเพราะภาระที่แบกเกินจำเป็น ภาระหลายอย่างไม่ได้ถูกบังคับ แต่เราหยิบมันมาเอง เราซื้อบ้านใหญ่ไม่ใช่เพราะจำเป็น แต่เพราะอยากพิสูจน์บางอย่าง เราซื้อรถแพง ไม่ใช่เพราะต้องใช้ แต่เพราะกลัวดูด้อยกว่า เรารับงานทุกงานไม่ใช่เพราะต้องการเงิน แต่เพราะกลัวพลาดโอกาส แล้วเราก็เรียกสิ่งนั้นว่าความรับผิดชอบ แต่ถ้าถามกันตรงๆ หลายอย่างมันคือภาระที่เลือกเอง เงินถ้าใช้แบบเดิม มันจะช่วยคุณแบกภาระได้ดีขึ้น แต่ถ้าใช้แบบใหม่ มันจะช่วยคุณเอาภาระออกจากชีวิต นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ คนส่วนใหญ่ใช้เงินเพื่อเพิ่มความสามารถในการทน แต่คนที่เริ่มมีเวลาใช้เงินเพื่อลดสิ่งที่ต้องทน เขาไม่ถามว่าซื้อไหวไหม เขาถามว่าถ้าไม่ซื้อชีวิตจะหนักขึ้นไหม เขาไม่ถามว่าประหยัดได้แค่ไหน เขาถามว่าอะไรคือสิ่งที่ควรไม่ต้องอยู่ในชีวิต
ฟังดูง่ายแต่ทำยากมาก เพราะมันต้องยอมรับความจริงว่าหลายอย่างเราไม่จำเป็นต้องมี และบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องทำ เงินที่ใช้ซื้อภาระออก อาจไม่ทำให้คุณดูรวย แต่จะทำให้คุณหายใจได้ลึกขึ้น คุณจะเริ่มเห็นว่าเวลาที่คุณไม่มี ไม่ใช่เพราะวันสั้น แต่เพราะชีวิตคุณแน่นเกินไป แน่นไปด้วยสิ่งของ แน่นไปด้วยหน้าที่ แน่นไปด้วยความคาดหวัง เงินถ้าใช้ถูกจะค่อยๆคคลายความแน่นนั้นออก คุณอาจเริ่มจากเรื่องเล็กๆ อย่างการไม่ต้องทำทุกอย่างเอง ไม่ใช่เพราะคุณทำไม่ได้ แต่เพราะมันไม่คุ้ม ไม่คุ้มกับพลัง ไม่คุ้มกับสมาธิ ไม่คุ้มกับชีวิต แต่ตรงนี้แหละที่คนส่วนใหญ่ติด เพราะเขายังเชื่อว่าการทำเองคือความประหยัด แต่ความจริงคือการทำเองอาจเป็นการใช้ชีวิตแพงที่สุด แพงด้วยเวลา แพงด้วยสุขภาพ แพงด้วยโอกาส เงินไม่ใช่ศัตรู ถ้าคุณใช้มันเพื่อคืนอิสระให้ตัวเอง แต่ถ้าคุณใช้มันเพื่ออวด เพื่อแข่ง เพื่อกลบความกลัว มันจะกลายเป็นต้นเหตุของภาระ ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองแบบตรงๆ มีอะไรในชีวิตคุณบ้างที่ถ้าเอาออก ชีวิตจะง่ายขึ้นทันที ไม่ใช่ดูดีน้อยลง แต่เบาขึ้น คุณอาจจะตกใจว่าคำตอบมันเยอะมาก และหลายอย่างคุณแบกมันมาเพราะเคยชิน เงินถ้าใช้แบบใหม่ จะช่วยคุณกล้าตัด ตัดงานที่ไม่จำเป็น ตัดบทบาทที่ไม่ใช่ ตัดความคาดหวังของคนอื่น แน่นอนมันไม่สบายใจในช่วงแรก การเอาภาระออกมักมาพร้อมกับความรู้สึกผิด รู้สึกเหมือนหนี เหมือนขี้เกียจ เหมือนไม่รับผิดชอบ แต่ถ้าคุณไม่กล้ารู้สึกไม่สบายใจบ้าง คุณจะไม่มีวันได้ชีวิตที่เบากว่าเดิม เงินไม่ควรทำให้ชีวิตคุณหนักขึ้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่ายิ่งมีเงิน ยิ่งเหนื่อย นั่นไม่ใช่ความสำเร็จ มันคือสัญญาณเตือน เงินที่ใช้ถูกจะทำให้คุณตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกได้เร็วขึ้น ไม่ใช่ซื้อเพิ่ม และเมื่อคุณเริ่มใช้เงินเพื่อซื้อภาระออกจากชีวิต คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ต้องอวดใคร คุณจะมีเวลา แม้ไม่ได้ว่าง คุณจะมีพลัง แม้ยังทำงาน เพราะชีวิตคุณไม่ถูกบีบเหมือนเดิม และตรงนี้แหละ คือจุดที่เงินเริ่มทำหน้าที่ที่แท้จริงของมัน ไม่ใช่ทำให้คุณดูดี แต่ทำให้คุณมีชีวิตอยู่จริง
การปฏิบัติจริง 5 วิธีใช้เงินซื้อเวลาแบบไม่โลกสวย วิธีแรกที่ผมอยากให้คุณเข้าใจให้ลึกมากๆ คือ การใช้เงินจ้างคนไม่ใช่เพื่อให้คุณสบายใจ แต่เพื่อให้คุณหลุดออกมาได้จริง
หลายคนบอกว่าเขาจ้างแล้ว แต่ชีวิตยังยุ่งเหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะเขาจ้างถูก ไม่ใช่จ้างให้จบ จ้างราคาถูกแล้วต้องมานั่งตาม นั่งแก้ นั่งเช็ค สุดท้ายคุณไม่ได้ซื้อเวลา คุณซื้อความปวดหัว การซื้อเวลาที่แท้จริง คือการยอมจ่ายเพื่อให้คุณไม่ต้องอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องตอบแชท ไม่ต้องแก้ซ้ำ ไม่ต้องคุมทุกขั้น แน่นอนมันไม่สมบูรณ์แบบ แต่คุณได้ชีวิตคืนมา ถ้าคุณยังจ้างเพราะอยากประหยัด คุณจะเสียของที่แพงกว่าเงิน นั่นคือเวลา วิธีที่ 2 ก่อนจะคิดเพิ่มรายได้ หยุดถามตัวเองก่อนว่า มีงานอะไรในชีวิตที่ทำแล้วเหนื่อย แต่ไม่คุ้ม คนส่วนใหญ่อยากมีเงินเพิ่ม เลยเพิ่มงาน แต่ไม่เคยลดงาน สุดท้ายชีวิตแน่นขึ้น แต่เวลาเท่าเดิม การใช้เงินซื้อเวลา บางครั้งไม่ใช่การจ้างเพิ่ม แต่คือการเลิกทำบางอย่าง เลิกงานที่รายได้ต่ำ เลิกงานที่กินพลัง เลิกบทบาทที่ไม่ได้พาคุณไปไหน เงินที่คุณยอมไม่รับอาจทำให้คุณได้เวลาที่มีค่ากว่า อย่าเอาเวลาทองไปแลกเงินถูก เพราะเงินหายังพอได้ แต่เวลาที่หมดไปมันไม่เคยย้อนกลับมา วิธีที่ 3 ใช้เงินซื้อระบบ ไม่ใช่ซื้อความสบายชั่วคราว ของบางอย่างทำให้คุณสบายวันนี้ แต่พรุ่งนี้คุณต้องเหนื่อยเหมือนเดิม แต่ระบบจะช่วยคุณไปอีกหลายปี ระบบจัดการงาน ระบบบัญชี ระบบการทำงานซ้ำๆ มันไม่เท่ ไม่โชว์ ไม่รู้สึกคุ้มทันที แต่วันหนึ่งคุณจะรู้ว่า นี่แหละคือของที่ช่วยชีวิตคุณจริง เพราะระบบที่ดีจะตัดการตัดสินใจเล็กๆ ออกจากชีวิตคุณ และทุกการตัดสินใจที่ลดลงคือเวลาที่เพิ่มขึ้น วิธีที่ 4 อย่าใช้เงินเพื่อซื้อความรู้สึกว่าตัวเองยุ่ง หลายคนติดความรู้สึกว่า ยุ่งเท่ากับมีคุณค่า พอมีเงินก็ยิ่งรับงาน ยิ่งขยาย ยิ่งทำให้ตัวเองขาดไม่ได้ แต่คนที่มีเวลาคือคนที่ทำให้ตัวเองไม่จำเป็น เขาใช้เงินเพื่อให้ระบบเดินได้แม้ไม่มีเขา เขาไม่ภูมิใจที่ไม่มีเวลา เขาภูมิใจที่ไม่ต้องอยู่ทุกที่ ถ้าคุณยังวัดคุณค่าจากความยุ่ง เงินจะไม่มีวันซื้อเวลาให้คุณได้ และวิธีสุดท้ายที่สำคัญที่สุด วัดความรวยจากเวลาที่คุณควบคุมได้ ไม่ใช่ยอดเงินในบัญชี ลองถามตัวเอง ถ้าพรุ่งนี้คุณไม่ทำงาน ชีวิตพังไหม ถ้าคำตอบคือพัง แปลว่าเงินยังไม่ทำงานให้คุณ เงินที่ซื้อเวลาได้จริง คือเงินที่ทำให้คุณเลือกได้ เลือกพัก เลือกทำ เลือกไม่ทำ ไม่ใช่เงินที่ทำให้คุณดูดีขึ้น แต่ทำให้คุณเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองมากขึ้น และถ้าคุณเริ่มใช้เงินตามวิธีเหล่านี้ คุณอาจไม่รวยเร็ว แต่คุณจะไม่หมดชีวิตไปกับการหาเงิน ซึ่งสำหรับผม นั่นแหละ คือความรวยที่แท้จริง
สุดท้ายแล้ว ถ้ากลับมาที่คำถามแรกของคลิปนี้อีกครั้ง เงินซื้อเวลาได้จริงไหมคำตอบของผมหลังจากผ่านชีวิต ผ่านการทำงาน ผ่านความเหนื่อย ผ่านความผิดพลาด คือได้ แต่ไม่ใช่แบบที่คนส่วนใหญ่คิด เงินไม่ได้ซื้อเวลาด้วยการมีมากขึ้น แต่มันซื้อเวลาด้วยการใช้ให้ถูก คนจำนวนมากใช้ชีวิตทั้งชีวิตไล่ตามเงิน โดยเชื่อว่าวันหนึ่ง พอมีเงินพอทุกอย่างจะดีเอง แต่ไม่มีใครบอกเขาว่า ถ้าวิธีคิดยังเหมือนเดิม ต่อให้เงินเพิ่ม ชีวิตก็จะยังแน่น ยังหนัก ยังหายใจไม่สุด เพราะเงินไม่เคยเปลี่ยนชีวิตใคร มันแค่ขยายชีวิตเดิม ถ้าชีวิตเดิมคุณยุ่ง เครียด กลัว ผูกติดกับงาน เงินจะขยายสิ่งนั้นให้ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าชีวิตเดิมคุณเริ่มรู้จักปล่อย รู้จักเลือก รู้จักตัด เงินจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก วันนี้ผมไม่ได้อยากให้คุณเกลียดเงิน หรือหนีเงิน ผมอยากให้คุณเลิกหลงเงิน เลิกเชื่อว่าเงินคือคำตอบสุดท้าย เพราะคำตอบที่แท้จริงไม่ใช่เงิน แต่คือคุณอยากมีชีวิตแบบไหน ถ้าคุณยังตอบคำถามนี้ไม่ได้ เงินจะพาคุณไปไหนก็ไม่รู้ แต่ถ้าคุณเริ่มตอบได้ แม้จะยังไม่ชัด เงินจะเริ่มทำหน้าที่ของมัน มันจะช่วยคุณเอาภาระออก ไม่ใช่เอาภาระเข้า มันจะช่วยคุณลดสิ่งที่ต้องทน ไม่ใช่เพิ่มสิ่งที่ต้องอด ผมรู้ดีว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้ยังไม่มีเงิน ยังต้องทำงาน ยังต้องสู้ และผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องรอให้รวยก่อนถึงจะมีเวลา สิ่งที่ผมอยากบอกคือ คุณต้องเริ่มคิดเรื่องเวลาตั้งแต่ยังไม่รวย เพราะถ้าคุณไม่คิดวันนี้ วันหนึ่งต่อให้มีเงิน คุณก็อาจไม่มีชีวิต ชีวิตของคนจำนวนมากไม่ได้พังเพราะจน แต่มันพังเพราะเขาสร้างมันขึ้นมาโดยไม่เคยถามตัวเองว่า สุดท้ายเขาอยากอยู่แบบไหน เงินที่ซื้อเวลาได้จริง ไม่ใช่เงินที่ทำให้คุณหยุดทำงาน แต่คือเงินที่ทำให้คุณไม่ต้องอยู่ทุกที่ ไม่ต้องทำทุกอย่าง ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา มันคือเงินที่ทำให้คุณกล้าพูดว่า อันนี้ไม่ใช่ของฉัน และกล้าปล่อย การปล่อยไม่ใช่ความขี้เกียจ มันคือวุฒิภาวะ มันคือการรู้ว่าพลังของคุณควรถูกใช้ตรงไหน ผมอยากให้คุณจำไว้ว่าเวลาที่มีค่าที่สุดไม่ใช่เวลาว่าง แต่คือเวลาที่คุณเป็นคนเลือก เลือกทำ เลือกพัก เลือกไม่ทำ ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าวันนี้คุณเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองมากกว่าเมื่อวาน แม้แค่ 10%นั่นแปลว่าคุณมาถูกทางแล้ว ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเทียบ ไม่ต้องแข่ง ชีวิตไม่ใช่สนาม และเงินไม่ใช่ถ้วยรางวัล มันเป็นแค่เครื่องมือที่ช่วยให้คุณใช้ชีวิตในแบบที่ไม่เสียตัวเอง ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ทำให้คุณอยากรวยเร็ว แต่ทำให้คุณอยากใช้ชีวิตให้ช้าลง ชัดขึ้น และเป็นของตัวเองมากขึ้น ผมถือว่ามันสำเร็จแล้ว ขอบคุณที่อยู่ฟังกันมาจนถึงตรงนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้มันจริง มันโดน หรือมันสะกิดใจคุณ กดไลค์ กดติดตาม ช่องนี้ไม่ได้สอนให้คุณหนีความจริง แต่สอนให้คุณอยู่กับความจริง โดยไม่ต้องหมดชีวิตไปกับมัน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ